ศูนย์การค้า ฉลากไทย ศูนย์การค้าฉลากไทย รับรองอันพี่น้องเอ้ยขนาดอยู่หมองมันแท้ๆ แพง <laughs> แพงอัศจรรย์ เอาเข้าไปในรถก่อนเด้อ อืม อืม
เป็นคนลงทุนเปิดแผง
รถหัวเจ้าหัวแหวนไปนั่งในรถกันก่อน จะได้เห็นกันเด้อ มันเขาไม่ให้ถ่ายภาพใดๆในนั้นไม่ได้มันก็เลย ท่านจะไปไหนล่ะ อันนี้จะได้ไปส่งครับ ว้าย ห่อนพี่น้อง เดี๋ยวขอขึ้นบนรถ
เออ Google Map เลยพี่
เดี๋ยวขอเวลาห้าห้านาทีเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ
จ้า
เดี๋ยวไม่มีโอกาสจะนี้ คือให้แบบไม่มีกั๊กเลยนะว่าซื้อตัวไหนเดี๋ยวจะให้ดูตัวซื้อ แบบกันจัดๆเนาะให้จัดๆเดี๋ยวให้ตติกจับกล้องเดี๋ยวจะโชว์โชว์ลอตเตอรี่ให้เขาตัวเดี๋ยวโชว์ตัวนั้นก่อนเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีหลัง พร้อมไหม รอรอเอาเอาฮานอยก่อนเนาะขึ้นฮานอยก่อนพิมพ์ฮานอยเด้อพี่น้อง มาเร็วไปเร็วตอนนี้เป็นเวลาเที่ยง วันนี้วันอะไรวันวันพุธเนาะ
วันพุธเนี่ยวันพุธวันพุธวันพุธ
เออวันวันพุธ ฟอร์มบอ <laughs> เอาสำหรับสมาชิกหรือ เอฟ ซี เนาะที่ที่ทักสอบถามนะที่อยากได้ ยันห้าแถวเนี่ยนะครับนะที่อาจารย์ใส่อยู่ก็ทักเหมือนเดิมเด้อนะครับ ตัวไหนเนาะได้ลงไหมไม่นอนเนี่ยไม่มี เดี๋ยวขอดูในในเครื่องก่อนนะสำหรับคนทักมาสอบถาม ตัวนี้พี่น้อง ใส่แล้วก็สิมีโชคมีลาภนะครับสายข้อมือ แดงนะยันห้าแถว นะครับเส้นละหนึ่งร้อยแปดสิบเก้า สองเส้นก็จะแถมบัตร ขูดตัวเลขวัน นะครับทัก inbox เพจเด้ออันนี้โฆษณาจังหน่อยเพื่อจะได้ทุนไปเฮ็ดบุญ <laughs> เอ๊ะมันมาอยู่นี่นะ อยู่ส่งในกระเป๋ากางเกง กระเป๋าตังค์ อยู่ในลงเอาลงใส่กระเป๋าหรือเปล่า แอดใบตัวนี้ไหมเพียง
แพงเออ
นะเดี๋ยวจะบอกที่มาที่ไป มันโคตรฝันนะครับเป็นเลขฝัน ฝันอยู่สามหมื่นสามคืน
แพงเรื่องเนี้ยอืม
เลขตัวเดียวเนี่ย นะเดี๋ยวมาเลขตัวเดียวเนี่ยนะเดี๋ยวเดี๋ยวเอารัฐบาลเด้อพี่น้องรัฐบาล เดี๋ยวจะจัดเรียงให้ก่อนว่าตัวไหนบ้างเอ้า ผมว่าผมซื้อเยอะนะทำไมมันอยู่ในกระเป๋าทำไมน้อยใบแท้นะอันนี้เลขตัวเดียวสิบใบแล้วเนี่ยเดี๋ยวก่อน ขนาดอยู่ในรถยังให้พี่ให้น้องเห็นก่อนนะครับพี่น้อง เบิงนะครับ ในชุดนี้เป็นชุดฟันนะครับจะไม่มีชุดรวยนะครับเพราะว่ามันมีเลขสามตัวแล้วอยู่ในชุดนี้แหละ นะเล่นเลขท้ายเลขสามตัว หรือชุดที่เจาะนะครับเล่นทุกหางอาจารย์เล่นทุกหางเด้อ นะจะจะบอกว่ามันเป็นเลขตัวไหน ที่หาแล้วไม่ได้ <laughs> นะสังเกตนะครับเลขชุดสามตัวแล้วเลขสามตัวว่าเดี๋ยวจะวิเคราะห์ให้ดู นะครับนะ จำเลขชุดสามตัวให้ได้ทั้งสามชุดนะครับ จำเลขสามตัวให้ได้ทั้งสามชุด อ่ะประมาณนี้ นะ อ่ะใครจำเลขสามตัวได้เดี๋ยวจะพูดให้ฟัง ตั้งแต่ อืม ตั้งแต่ ยังไม่ได้แจกฉลากในตลาดไทยนี่นะ ขายส่งเนี่ยนะครับห้าใบเจ็ดร้อยแล้วนะครับตัวนี้ปิดแน่นอนเด้อ <laughs> บอกให้ฟังนะครับเก้าหนึ่งศูนย์นี่ปิดแน่นอนนะครับมันเป็นเลขสูตรที่ฟันศูนย์เนี่ยนะครับฟันศูนย์เนาะ เดี๋ยวใครที่ยังไม่เห็น นะ ดูเลขชุดสามตัวทุกตัวนะครับอาจารย์จับทุกตัวเด้อนะครับ มื่อนี้ไปใส่นอ เออ
เออ
เอาเอา เอา
พี่หมุนมาทางนี้พี่หมุนมาทางนี้เออ
เออ อันนี้นะครับทุกคนอันนี้น่าจะสิบใบแล้วเนี่ยเนี่ย นะครับอันนี้รับรองปิดแน่นอนเด้อทุกคนมันทำไมเห็น
พี่เอานี่ไว้ข้างหลัง
เออ
นี่นี่ นี่
อ๋อเหรอมันบังใช่ไหมเนี่ยเออ
เออ
อันนี้นะครับ ปิดแน่นอนคือเลขตัวนี้นะนะอยู่หางสองก่อนจับยังไงเอาดูหน่อยมันผิดมุมกล้องเออโอเคจับหน่อย
นี้
เออนะครับ อันนี้เน็ตเน็ตนะครับ มาซื้อรางวัลที่หนึ่ง แล้วก็หางที่สามอะไรนะ เก้าหนึ่งเก้าหนึ่งศูนย์แล้วก็
ศูนย์ ศูนย์
ห้า
ศูนย์เก้าไหมอ่ะ
ศูนย์เก้า
ห้าไม่ใช่ห้าหกศูนย์
ห้าหกศูนย์เนาะ
เออ
ห้าศูนย์นั่นแหละหกห้าศูนย์ใช่ไหม
หกห้าศูนย์
เนี่ยอย่างละสิบใบอย่างอื่นก็มียี่สิบอยู่ เนาะประมาณนี้พี่น้อง นะปิดแน่นอนในสามหางนี้ นะก็หายากอยู่ <laughs> หายากมากเลยขนาดอยู่ในกองฉลากแล้วเออ นะเห็นแล้วเนาะพี่น้อง สื่อตามนี้